ค่ะเดี๋ยวมาต่อวิชาภาษาไทยกับคุณครูเลยนะคะต่อเนื่องจากชั่วโมงของเมื่อวานนะคะนักเรียนก็ได้อ่านภาษาพาทีไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้นะคะเราก็จะยังอยู่ในบทที่ 5 เหมือนเดิมนะคะให้นักเรียนเตรียมหนังสือภาษาพาทีนะคะแล้วก็สมุดวิชาภาษาไทยไว้ให้พร้อมเลยนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เดี๋ยวทบทวนการอ่านจากชั่วโมงที่แล้วนิดนึงนะคะให้นักเรียนอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ บทที่ 5 ไปโรงเรียน รู้จักคำนำเรื่อง เข้า หิ้ว เรียน ปิ่นโต กระเป๋า โรงเรียน หน้า หนังสือ โบกมือ ต่อ น้อย ส่งเสียง เอิ๊กเอิ๊ก ไปโรงเรียน ภูผาเดินหน้าใบโบก ใบบัวเดินตาม ใบโบกหิ้วปิ่นโต ส่งเสียงร้องเอิ๊กเอิ๊ก กระดึงดัง โป๊กเป๊ก ใบบัวหิ้วกระเป๋า ส่งเสียงร้องแอ๊กแอ๊ก กระพวนดังกรุ๋งกริ๋ง ภูผาพาใบโบกใบบัวไปโรงเรียน พอถึงโรงเรียนลูกช้าง ใบโบกยื่นปิ่นโตให้ภูผา ใบบัวยื่นกระเป๋าให้ภูผา ช้างน้อยโบกหูให้ภูผา ภูผาโบกมือให้ช้างน้อย ช้างน้อยเดินเข้าโรงเรียนลูกช้าง ภูผาเดินต่อไปที่โรงเรียนของภูผา ไปเรียนหนังสือ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน ถ้านักเรียน อ่านบ่อยๆนะคะ นักเรียนก็จะสามารถอ่านเก่งไปเองนะคะ เดี๋ยวนักเรียนดูหน้าที่ 47 นะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ นักเรียนจำได้ไหม พยัญชนะมีกี่หมู่ อักษรมี3หมู่ใช่ไหมคะ ก็คือ อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำใช่ไหมคะ อ่ะ นักเรียนดูสิว่า ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ทอฐาน ทอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา พวกพยัญชนะพวกนี้เป็นอักษรสูงกลางหรือต่ำคะ จำได้ไหม ถ้าจำไม่ได้ให้นึกถึงประโยค ขว้างขวดเฉียดฐานถูกฝรั่ง 4-5 ผลสดๆ ใช่ไหมคะ แสดงว่าเป็นพยัญชนะ เป็นอักษรสูงแน่ๆเลยใช่ไหมคะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาให้นักเรียนมารู้จักสระใหม่ๆกันค่ะ สระนี้เรียกว่าสระอือนะคะ นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ สระอือ อ่านว่า อือ สระอือที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ จะมีตัวออ่างอยู่ด้านหลังนะคะ อยู่ด้านหลังของพยัญชนะนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ สำหรับสระคำที่มีสระอือนะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะ จะมีออ่างอยู่ด้านหลังของพยัญชนะนะคะ เวลาอ่านนะคะ เวลาอ่านนักเรียนจำได้ไหมว่าสระนี้สระอะไร สระอานะคะ สระอา แล้วสระอันนี้ล่ะคะ สระอะไร สระอีใช่ไหมคะ สระอี ออกเสียงอีนะคะ ต่อมา สระนี้สระอะไรคะ นี่สระใหม่ที่คุณครูสอนเมื่อกี้ สระอือนะคะ สระอือจะมี2ขีดนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ดูซิว่าเขาจะมีตัวอะไรปิดท้ายด้วย มีออ่างปิดท้ายด้วยนะคะ แต่ดูคำที่มีสระอีมีออ่างไหมคะ ไม่มีนะคะ ดังนั้นจำไว้เลยนะ คำที่มีสระอือ ถ้าไม่มีตัวสะกดต้องมีออ่างปิดท้ายนะคะ ต่อมานะคะ ดูสระอะไรคะ สระอูนะคะ ออกเสียงอู นะคะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านกัน มาอ่านแจกรูปคำกันนะคะ แต่ละสระนั้นจะออกเสียงอย่างไรนะคะ ยกตัวอย่างคำนี้นะคะ เป็นตัวอะไรคะ ขอไข่ออกเสียงขอใช่ไหมคะ ดังนั้น ขอบวกกับสระอา อ่านว่า ขออาขา นะคะ ขออาขา ต่อมา อ่านว่า ขออีขี นะคะ ขออีขี ต่อมา อ่านว่า ขออือขือ ต่อมาอ่านว่า ผออูขู เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วิธีการอ่านสะกดคำนะคะ นักเรียนจะต้องออกเสียงตัวพยัญชนะเป็นลำดับแรกนะคะ แล้วตามด้วยเสียงของสระนะคะ ตามด้วยเสียงของสระ และนักเรียนจะสามารถสะกดเป็นคำได้นะคะดูคำถัดมานะคะ ตัวชอชิงออกเสียงชอใช่ไหมคะชออาฉา ชออีฉี ชออือฉือ ชออูฉู ถัดมานะคะ ถอถุงนะคะ ถออาถา ถออีถี ถออือถือ ถออูถู ต่อมาเป็นตัวผอพึ่งนะคะ ผออาผา ผออีผี ผออือผือ ผออูผู ต่อมานะคะ เป็นตัวฝอฝานะคะ ฝออาฝา ฝออีฝี ฝออือฝือ ฝออูฝู ต่อมานะคะ เป็นตัวสอเสือนะคะ สออาสา สออีสี สออือสือ สออูสู เปิดไปหน้าถัดไปนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ สระอือ สระอือรูปร่างหน้าตาแบบนี้ลูก เป็นสระอิมี2ขีดนั่นเองนะคะ สระอืออ่านว่าอือนะคะ สระอือเป็นสระเสียงยาวนะลูกนะ ออกเสียงอือนะคะ ถ้าสระอะไรที่สามารถออกเสียงลากเสียงยาวๆได้เรียกว่าสระเสียงยาวนะคะอือนี่เห็นไหมออกเสียงยาว แต่ถ้าสระเสียงสั้นล่ะ ออกเสียงยังไง อย่างเช่นสระ อิ อิ เห็นไหม มันไม่สามารถจะลากเสียงยาวได้นะคะ ดังนั้นสระอิก็จะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ แยกง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ดูนะคะ สระอือนะคะ เมื่อไม่มีตัวสะกดนะคะ จะต้องมีตัวออ่างอยู่ด้านหลังพยัญชนะนะคะ จะต้องมีตัวออ่างมาประกบไว้หลังพยัญชนะนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มีคำว่าอะไรบ้าง คือ นี่ คออือคือ ไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะ ต้องมีตัวออ่างปิดท้าย นี่ ถออือถือ มออือมือ เห็นไหมคะ มีตัวออ่างปิดท้ายสระอือด้วยนะคะ ดู ถ้า มีตัวสะกดนะคะ ก็จะไม่มีออ่างลูก ถ้ามีตัวสะกดมาปิดท้าย ก็จะสามารถสะกดคำได้ว่า ยออือนอยืนนะคะ ยออือยือใช่ไหมยอถ้ามีตัวสะกดก็ต้อง ออกเสียงตัวสะกดด้วย ยออือนอยืน ลออือมอลืม พออือนอคืนนะคะ นักเรียนดูหน้าถัดมานะคะ หน้าถัดมาหน้าที่ 48นะคะ หน้าที่ 48 นะ คุณครูวางสลับหน้านั่นเองหน้า 48 อยู่ตรงนี้นะ อันนี้คือสระอะไรคะ นักเรียนอย่างงงนะ คุณครูอาจจะวางสลับหน้า หน้า 48 หน้านี้นะคะนักเรียนชี้ให้ถูกนะ สระเอ อันนี้เรียกว่าสระเอนะคะ อันนี้เรียกว่า ถ้ามี2ตัวเรียกว่าเรียนไปแล้วจำได้ ออกเสียงแอนะคะ สระแอ ต่อมา อันนี้ก็เรียนแล้ว นี่สระอะไรคะจำได้ไหม สระโอนะคะ ออกเสียงโอนะคะ ต่อไปสระอะไรคะ สระไอนะคะ ออกเสียงไอ สระไอ สระไอนะคะ มี2ตัวลูก อันนี้เรียกว่าสระไอไม้มลายนะคะ ต่อมา อันนี้สระไอเหมือนกันค่ะ เรียกว่าไอไม้ม้วนนะคะ สระไอจะมีอยู่2ตัวนะคะ แต่ออกเสียงไอเหมือนกันเลยลูก ออกเสียงไอเหมือนกันคราวนี้เดี๋ยวเรามาสะกดกันนะคะ คุณครูจะไม่บอกแล้วนะว่าตัวพยัญชนะนี้ออกเสียงอะไร คุณครูจะสะกดเลยนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนสะกดตามคุณครูไปเลยนะคะกอเอเก กอแอแก กอโอโก กอไอไก บอเอเบ บอแอแบ บอโอโบ นอบอไอใบ บอไอใบ ต่อมานะคะ ถอเอเถ ถอแอแถ ถอโอโถ ถอไอไถ ต่อมานะคะ ผอเอเพ ผอแอแผ ผอโอโผ ผอไอไผ สอเอเส สอแอแส สอโอโส สอไอใส สอไอใส ต่อมานะคะ หอเอเห หอแอแห หอโอโห หอไอไห ต่อมานะคะ คอเอเค คอแอแค คอโอโค คอไอไค มอเอเม มอแอแม มอโอโม มอไอไม นะคะ ออกเสียงไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนเพียงแค่จำให้ได้ว่าพยัญชนะนี้ออกเสียงอะไร แล้วสระแต่ละรูปนี้ออกเสียงอะไรนะคะ นักเรียนก็จะสามารถสะกดคำได้แล้วค่ะ ต่อมานะคะ นักเรียนดูด้านล่างนะคะ เขาบอกว่ารู้จักรูปและชื่อวรรณยุกต์ ก็เรียนไปแล้วอีกนั่นแหละ อันนี้หมายอะไรคะจำได้ไหม ขีดหนึ่งขีด รูปวรรณยุกต์นะคะ จะอยู่ด้านบนของพยัญชนะนะคะ ขีดหนึ่งขีดเรียกว่าไม้เอกนะคะต่อมารูปหัวแบบนี้เรียกว่าไม้อะไรคะ ไม้โทนะคะ วรรณยุกต์นะคะจะเป็นตัวบอกเสียงนะคะ อย่างเช่น ผาผ่าผ้าใช่ไหมคะ กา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 เห็นไหมคะเวลาผันเสียงวรรณยุกต์นะคะ เวลาผันเสียงนะคะ เราจะต้องดูรูปวรรณยุกต์แล้วก็ผันเสียงให้ตรงกับรูปวรรณยุกต์นะคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องจำให้ได้ว่าวรรณยุกต์เนี่ย แต่ละตัวออกเสียงอะไรนะคะ เป็นไม้อะไรนะคะดูนะมาขีดหนึ่งขีดเรียกว่าไม้เอกใช่ไหมคะ ส่วนหัวกลมแล้วหยักขึ้นไปเรียกว่าไม้โทนะคะเวลาสะกดนะคะ เวลาสะกดนะคะ เราจะสะกดด้วยขึ้นต้นด้วยพยัญชนะนะคะ ตามด้วยสระแล้วตามด้วยวรรณยุกต์นะคะ ถ้ามีวรรณยุกต์ต้องสะกดวรรณยุกต์ด้วยนะคะยกตัวอย่างวิธีการสะกดคำนะคะ อย่างเช่นคำนี้ นี่คำนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย สะกดยังไง สะกดบออาบา ไม้โท บ้า นะคะ คำนี้อ่านว่า บ้า ใช่ไหมคะ วิธีสะกดก็คือออกเสียงพยัญชนะตามด้วยสระและตามด้วยวรรณยุกต์ใช่ไหมคะบออาบา ไม้โท บ้า นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะให้นักเรียนตอบคำถามคุณครูนะคะ ตอบคำถามคุณครู นักเรียนเขียนใส่สมุดเลยนะคะ เขียนวันที่วันนี้นะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะ เขียนตอบคำถาม ตอบคำถาม คำถามมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ ดังนั้นให้นักเรียนเขียนเหมือนเดิม เหมือนที่ทำแบบทดสอบเลยค่ะ เขียนข้อรอไว้เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ 10 ข้อนะคะถ้าพร้อมแล้วคุณครูจะถามแล้วนะ ให้นักเรียนดูรูปนี้นะคะ ดูรูปสระนี้นะคะ ถามว่ารูปสระนี้อ่านว่าอย่างไร กอไก่ นี่ อือ ขอไข่ อิ คอควาย อี นะคะ ดูรูปสระนี้นะ ถามว่าอ่านว่าอย่างไร กอไก่ อือ ขอไข่ อิ คอควาย อี ถ้าตอบข้อไหนนะคะ ให้เลือกเขียนกอไก่ ขอไข่ คอควายลงไปในสมุดนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่2นะคะ ถามว่าข้อใดผสมด้วยสระอือ ข้อใดผสมด้วยสระอือนะคะ กอไก่ บิน ขอไข่ ปีน คอควาย ถือ เพิ่งเรียนไปเมื่อกี้นี้เอง นักเรียนน่าจะตอบได้แน่ๆเลยนะคะ ต่อไปข้อที่3นะคะ ปอ อือ อ่านว่าอะไรคะ ปอ อือ อ่านว่าอย่างไรนะคะ กอไก่ นักเรียนต้องดูรูปเองนะคะ ถ้าคุณครูไม่สามารถจะอ่านให้ฟังได้นะคะ กอไก่ตอบอันนี้นะคะ ขอไข่ตอบอันนี้นะคะ คอควายตอบอันนี้นะคะ คิดว่าข้อไหนถูกให้เลือกเขียนกอไก่ขอไข่หรือคอควายได้เลยค่ะ ต่อไปดูข้อที่4นะคะ คำว่าถืออ่านอย่างไรนะคะ เขียนเป็นคำอ่านเขียนอย่างไรนะคะ กอไก่ ถออือถือ ขอไข่ ถออืออถือ คอควาย ถออถือ เขียนเป็นคำอ่านได้ว่าอย่างไรคะคำนี้ ต่อข้อที่5นะคะ คำว่า ฟือ อ่านอย่างไรคะ ฟือ กอไก่ ฟอ อือ ฟือ ขอไข่ ฟอ อ ฟือ คอควาย ฟอ อือ นอ ฟือ ข้อไหนถูกคะ ข้อไหนเขียนเป็นคำอ่านได้ถูกต้องตอบไปเลย ต่อข้อที่6นะคะ คำว่าดื้อมีวรรณยุกต์อะไรดูซิคำนี้เขามีวรรณยุกต์ด้วยใช่ไหมคะจำได้ไหมว่ารูปร่างแบบนี้เรียกว่าอะไรกอไก่เอกขอไข่โท คอควายตรี เอกโทตรีตอบอะไรคะ ต่อไปข้อ7นะคะนี่ รูปอะไรคะ เขียนอย่างไรดูจากรูปภาพนะคะรูปภาพหน้าตาแบบนี้ที่ใช้อ่านเนี่ยเขียนอย่างไร กอไก่ เขียนแบบนี้ขอไข่เขียนแบบนี้คอควายเขียนแบบนี้นะคะคุณครูไม่สามารถอ่านให้ฟังได้เพราะนักเรียนจะ รู้ทันทีนะคะนักเรียนต้องดูเองนะ ต่อไปข้อ8นะคะดูจากรูปภาพนะคะเขียนอย่างไรนะคะกอไก่เขียนแบบนี้ขอไข่เขียนแบบนี้ คอควายเขียนแบบนี้นะคะ ดูจากรูปภาพเขียนอย่างไรคะ ต่อไปข้อ9นะคะข้อ9รูปร่างแบบนี้มีเขานะคะตัวสีดำใช้ไถนาเขียนอย่างไรคะกอไก่เขียนแบบนี้ ขอไข่เขียนแบบนี้คอควายเขียนแบบนี้ค่ะ กอไก่วัวขอไข่กระบือคอควายโค นะคะ รูปร่างสีดำมีเขายาวๆแล้วก็ใช้ไถนานะคะเรียกว่าอะไร ข้อสุดท้ายนะคะข้อที่10นะคะถามว่า ข้อใดคืออวัยวะของร่างกาย ข้อใดคืออวัยวะของร่างกาย กอไก่สะดือขอไข่สะเดา คอควายสะดึง ตอบข้อไหนก็เขียนไปเลยนะคะ เมื่อนักเรียนเขียน ตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นการบ้านลูกนะคะเป็นการบ้านนะคะ เขียนต่อจากเมื่อกี้เลยนะคะเติมคำลงในช่องว่างให้เป็นประโยคนะคะเติมคำลงในช่องว่างให้เป็นประโยคนักเรียนลอกไปแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เอาคำที่เป็นตัวเลือกด้านบนเนี่ยมาใส่ในช่องว่างนะคะยกตัวอย่างเช่นข้อที่1นะคะคำที่เขาให้มาคือคำว่าเกา เก่า เก้าใช่ไหมคะ ดูวรรณยุกต์นะคะ ออกเสียงตามวรรณยุกต์เกาเก่าเก้าใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ให้ประโยคมา เจ้าแต้มนั่ง จุดจุดจุด หลังอยู่ใต้จุดจุดจุดอี้ ดังนั้นเติมคำว่าอะไรดี เจ้าแต้มนั่งเกาหลัง อยู่ใต้เก้าอี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นต้องเอาคำด้านบนมาเติมให้ถูกต้องนะคะ วันนี้การบ้านมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนกดหยุดแล้วก็ลอกใส่สมุดได้เลยนะคะ แล้วก็เติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้มีการบ้าน 10 ข้อนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อ ลงท้ายให้คุณครูด้วยนะคะ และขีดเส้นใต้ให้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ